มันนอนไม่ได้จริงๆ
อืม
<laughs> คือท้องมันเรียกร้อง
เออ
ขณะนี้เวลา4 ทุ่มนะคะเป็นเวลาที่แม่ผัวหลับสนิทที่สุด
เออ
เราเริ่มขโมยกันเลยเนาะ
อืม ขโมยพริกใช่ปะ
<laughs> ขโมยเงินในเก๊ะไป
<laughs> ขโมยพริกขโมยพริก
จะทำยำขนมจีน
อืม
แล้วตอนนี้4 ทุ่มจริงอะบัสขอดูโทรศัพท์หน่อย4 ทุ่มยังวะ
เออ
ยัง
ยังเนาะอีก 8 นาที
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
โกหกกับมึงอะ <laughs> ไปเถอะ
มึงนั่นแหละ
โอ้ยขึ้นมา
มึงจะหมดไปไหน
นู่นกระท่อมของเรา
อะไร
ไปทำยำขนมจีนกันค่ะ
เออ ไม่ต้องบิดไม่ต้องบิด
ปลาทูสดนะ
สดยังไง
มันโดดเกาะปากพี่
ฝันกู
เชื่อยังว่าเรื่องกินเราจริงจังเสมอ
ไม่ใช่เรา มึงคนเดียว เออ
เริ่มยำเลยเนาะมะขามเปียกปลาร้านะคะปลา ดูพริกดิ
อืม
น่ากินที่สุด เสร็จแล้วค่ะยำขนมจีน
อ่า
ตอนนี้น่าจะเกือบ5 ทุ่มแล้ว
ใช่
<laughs> มากินกัน
เป็นเส้นเลยเนอะ
เอาขนมจีนเนาะ
ไม่ที่ไข่ที่คอมึงเอาเป็นเส้นเลย
ไม่เอาอย่าเล่นคอดำดิ
แหมเวลามึงเล่นฟันกูอะ
อ๋อหยวนหยวนกัน
เออ
กินกินกิน
เป็นไง
อร่อยอ่ะ มันจะไปสิ้นสุดที่ไหนยะลาสงขลา
สิ้นสุดที่ไหนก็ได้แต่อย่าให้ติดเข้าตา
ปลาหมึกก็มีครับ
อืม
ใส่หลายอย่างเลย ปลาหมึกหมูสับหมูยอ
อืม
กุ้งก็ เลือกมาอย่างดีเลยนะ เลือกแต่ตัวเน่าๆ <laughs> ฝ่ายนี้ได้มั้งแต่เกิดปะ <laughs> หรือว่าเพิ่งมีตอนแก่
กูกินอยู่
แล้วกัดขาดกี่โมงอะ <laughs> นี่5 ทุ่มแล้ว ตี 3ขาดปะ
ไม่รู้อะ